คำทำนายนอสตราดามุส ปี 2024 เตรียมรับมือภัยพิบัติ สงครามทางเรือ จีนเรืองอำนาจ เปิดคำทำนายนอสตราดามุสในปี 2024 นักโหราศาสตร์ชาวฝรั่งเศสในตำนาน ผู้เคยทำนายอนาคตได้ถูกต้อง มากกว่า 942 ครั้ง เผย ปีหน้านี้มีโอกาสเจอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นอสตราดามุส หรือมิเชล เดอนอสตราดาม เป็นนักโหราศาสตร์ชาวฝรั่งเศส เมื่อเกือบ 500 ปีก่อน โดยเขาเคยทำนายเรื่องการผงาดขึ้นมาครอบครองอำนาจ ของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ และความรุนแรงของสงครามโลกครั้งที่สองไว้ได้อย่างแม่นยำ จนทำให้มีคนบันทึกสถิติว่า คำทำนายของนอสตราดามุสนั้น แม่นและเกิดขึ้นจริงมาแล้ว กว่า 942 ครั้ง ทำให้ตอนนี้หลายคนจับตามองว่า คำทำนายของนอสตราดามุส ในปี 2024 อะไรจะมีแนวโน้มเกิดขึ้นจริงบ้าง ภัยพิบัติทางภูมิอากาศ หนึ่งในคำทำนายของนอสตราดามุส เผยว่าจะเกิดขึ้นในปี 2024 คือการเกิดภัยพิบัติทางภูมิอากาศ โดยท่านได้กล่าวว่า โลกจะเกิดความวุ่นวาย เนื่องจากแผ่นดินแห้งแล้งมากขึ้น แต่หลังจากนั้นไม่นาน ก็จะเกิดน้ำท่วมใหญ่ ส่งผลให้เกิดปัญหาความอดอยาก เนื่องจากเกษตรกรรมเสียหายอย่างหนัก อีกทั้งยังมีโรคระบาด จนเรียกได้ว่าปี 2024 คือปีแห่งการทำลายล้างทางสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่ง จีนขึ้นมาเป็นมหาอำนาจ และการรบทางเรือ คำทำนายของนอสตราดามุส เกี่ยวกับการเรืองอำนาจของจีน สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน เนื่องจากผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิรัฐศาสตร์และนักข่าวจำนวนมาก เริ่มมองเห็นในพลวัตที่เปลี่ยนแปลงและการพังงาดของจีน ในฐานะชาติมหาอำนาจระดับโลก นอสตราดามุสกล่าวว่า จีนจะแสดงอำนาจผ่านการใช้กำลังอันโหดร้าย ในภูมิภาครอบทะเลจีนใต้และไต้หวันหลายครั้งในปี 2024 โดยส่วนใหญ่ จะเป็นการปฏิบัติการทางเรือรบ ศัตรูแดงจะหน้าซีดด้วยความกลัว ทำให้มหาสมุทรอันยิ่งใหญ่ น่าสยดสยอง ความวุ่นวายในราชวงศ์ หนึ่งในคำทำนายของนอสตราดามุส ได้มีการพูดถึงราชาแห่งเกาะ ราชวงศ์ที่มีปัญหาเรื่องการหย่าร้าง และถูกขับไล่ โดยราชาองค์นี้ จะถูกแทนที่ด้วย ผู้ที่ไม่มีเครื่องหมายของกษัตริย์ นักวิชาการหลายคนได้ร่วมวิเคราะห์คำว่า King of the Islet ตามคำบอกเล่าของนอสตราดามุส โดยหลายคนเชื่อว่านอสตราดามุสหมายถึงกษัตริย์ชาที่ 3 ที่อาจถูกบีบบังคับให้สละราชสมบัติหลังถูกโจมตีอย่างหนักเพราะปัญหาครอบครัว นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยเพิ่มเติมว่าเมื่อปี 2022 ที่ผ่านมานอสตราดามุสได้ทำนายเรื่องการสิ้นพระชนม์ขององค์สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 เอาไว้อย่างแม่นยำอีกด้วย สมเด็จพระสันตะปาปาคนใหม่ สมเด็จพระสันตะปาปาองค์ปัจจุบันทรงมีพระชนในวัย 80 กลางๆ และทรงประสบปัญหาด้านสุขภาพ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานอสตราดามุสเคยทำนายเอาไว้ในคำทำนายของเขาว่าเนื่องด้วยวัยชราสมเด็จพระสันตะปาปาจะถูกแทนที่ด้วยสันตะปาปาองค์ใหม่ด้วยการที่พระสันตะปาปาผู้เฒ่าสิ้นพระชน ชาวโรมันที่อายุดีจะได้รับเลือก นอกจากคำนี้คำทำนายของนอสตราดามุสยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่าผู้นำคนใหม่จะทำการให้มองเห็นของเขาอ่อนแอลงและเขาจะเป็นพระสันตะปาปาได้อีกนานทำให้หลายคนกังวลว่าคำว่าอ่อนแอจะหมายถึงอิทธิพลของคริสตจักรที่จะลดลงหรือไม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นแม้คำทำนายของนอสตราดามุสนักโหราศาสตร์ชาวฝรั่งเศสเมื่อเกือบ 500 ปีก่อนได้รับการยืนยันว่าแม่นยำและเกิดขึ้นจริงแล้วเกือบพันครั้งแต่ถึงอย่างนั้นมันก็เป็นเพียงความเชื่ออย่างหนึ่งเท่านั้นเราทุกคนควรใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทจะดีที่สุดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ